จ้าเอ โอเค20 นาทีถ่ายให้หมด จ้าเอ
จ๊ะเอ๋
เราเจอกับ ลิงกังโบไม่ใช่ หมูเด้งนะฮะ นี่คือแม่ของหมูเด้งนะฮะ ทะเลในรอบ3 ปีนะครับ ไม่เจอทะเล3 ปีไม่ไกลจากระยองฮิ ดูซิใครมั่งเอ่ย ใครเนี่ยเล่นน้ำกันเนี่ยใครเนี่ย ใครมาเล่นน้ำเตาะแตะเตาะแตะเนี่ยฮะ
เร็วเร็วเร็ววันนี้มาถ่ายรูปเร็ว
โอ้โห ไหลเลยน้ำลมแรงนะ เจ้สนุกไหม เจ้สนุกสนานเลยนะ ดูอะไรจะกระโดดแล้วมาแล้วครับโอ้โห กระโดดไกลๆหน่อย เดี๋ยวเจ็บเท้ากระโดดไกลๆหน่อย มาไกลๆมาไกลๆมาไกลๆนะอ้าววันทูทีไว้อีก
มาไกลๆมาไกล
โอ้โหคลื่นเยอะวันนี้ลมแรงนะ วันนี้คลื่นใหญ่เลยแต่เราอยู่ใกล้ๆนี้นะ มารอคลื่นกระโดดเลยนะ โอ้โห แม่ต้องตะแคงคุกเข่าแล้วยกตัวขึ้นอย่าลุกข้างคุกเข่าสองข้างลงพื้นให้ได้ก่อนใช่แล้วค่อยดันตัวขึ้น นี่วิธีลุกคือลุกอย่างนี้ต้องคุกเข่าแล้วก็ดันตัวเองขึ้นอย่างนี้ ไปลุกขึ้นข้างไม่ได้แล้วเพราะเข่าบิด เอาถ่ายรูปกับย่ากับย่าหน่อยเร็วมาเล่น
ว่า
โอ้เขาปากสนุกมาแล้วเด้อมาแล้วโอ้เร็วเท่จริงเท่จริง
แกเปียกหมดแล้วย่าเปียกหมดแล้ว
หนึ่งสอง มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่าเล่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะ น้ำซัดเข้าตูดแล้ว
รออีก
สนุกไหมเนี่ย สนุกไหม ไม่กลัวน้ำเลยของมารีนนะ
มาเจอมากลัวโอ้ยมาใหญ่เจ๊ น้ำเข้าปาก
คืออะไร ไม่เป็นไร
เครื่องใหญ่มาแล้วเครื่องใหญ่มาแล้ว
ว้าเค็มไหม
เยี่ยม
ทุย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 ไม่เป็นไรครับทุยทุย
ต้องมีห่วงยางไหม
ไม่มีเขาไม่ให้เล่นจ้ะเขาเล่นแค่นี้แหละเราไม่ลงไปนู่น
ไม่คือน้ำตรงนี้มันลึกอยู่ครูหนู
ไม่ลึกแค่นี้แหละเราเล่นแค่นี้แหละ
คุณลงไปหรือไม่เอาห่วงยาง
อยากเล่นห่วงยาง อยากเล่นห่วงยาง
แค่นี้พอแล้ว
เอา
ลืมตาไม่ค่อยจะขึ้นเท่าไหร่ ไม่ใส่แว่นแว่นก็อยู่ในรถ แว่น
เรือเราเรียนวิ่ง ใหญ่ ใหญ่ เรือขึ้นใหญ่มาแล้วมาเรือขึ้นใหญ่มาแล้ว
อ้าวอ้าว เฮ้ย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 บ่มีไงนะ ไป โอ้โหกระโดดเลยนะ
ว้ายมาแล้วคนใหญ่
ว้าย
เมื่อ
เซเซเลยเซเลย
กี้มันจะตีหนูเลย
เออ โอ้วาเลนก็เซเลยนะ อุ้ยตัวอะไรนี่ วาเลนตัวอะไรนี่
มาตายตัวเก่าหลัง
เฮ้ย ปลาเลย
เหม็น
วาเลนไม่จับหรอกไม่จับไม่จับหรอก
ไปไปมันเหม็นเดี๋ยวจับ
ไป
อ่า เข้าปากเค็มวะ จริงไหม
ไม่รู้
โอ้
มาเลย
ไม่มาแล้วดูสิ
มันมาถึงเรามันก็น้อยลง
มาถึงเนื้อเบาแล้ว
โอ้ใหญ่เลย
ว้ายเปียกไหมเปียกนะเนี่ย เออไม่ซิดน้ำใส่คนสิ เออโทรศัพท์ก็จะเปียก โอ้
โอ้กระโดดมาไกลๆไม่ไกลๆไม่ไกลๆตรงนี้นี่ตรงนั้นมันตื้น ว่าไง รักษา วิ่งมาหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวไปเอาน้ำเปล่าไว้ล้างตา
เข้าหน้า
<laughs>